คนละร้อยก่อนเลยไหม เก็บคนละร้อยก่อนเลย
อะไรนะอะไรนะ
เหลือก็
เมื่อกี้เอารถอะไร
รถสตันเพ่ ออกทริปแก่งกระจานมั้งแต่อยากไปหัวหินมากกว่าเนี่ย
จะไปหัวหินนะ สาวน้อยต้องทำใจ
สาวน้อย รถเพ่
เนี่ยสเตอร์เบอร์ใหญ่ยังมาถึง
อะไรพี่พี่จะไปไหนต่อเนี่ย มีกำลังทำอะไรอยู่ครับ
นี่กำลังกินข้าวครับ
นี่กำลังกินข้าวอยู่ใช่ไหมครับ
กี่โมงแล้ว
กี่โมงแล้ววะกี่โมงแล้วโทรศัพท์ ตอนนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที
เขาเที่ยงเขาเที่ยงเลยมาถึงบ่ายสาม แล้วมันกับเป็ด โอ้ปวดหลัง
คนละสองคนละสองคนละสองเข้าเขาตรวจไปซื้อข้างในเอา บอกพี่มาแล้ว
สี่ร้อย
พูดอะไรพูดอะไร
นายทัพจิ้งเหลนน่ะโหไม่ใช่ผมครับนี่ครับ
ใช่นี่กองกองกันน้ำจิ้งเหลน
นายทัพจิ้งเหลนน่ะ นี่มันกองเดี๋ยวต้องพีต้อง present ก่อน มันคือทาเคคาวะ ตัว coming soon ผมไม่เปิดเผยตัวนี้
ไปสุดท้าย
ไปสุดท้ายกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครใครมีแบงค์ร้อยเอาแบงค์ร้อยกันเด้อ
ตั้งกล้องก่อนเด้อ อันนี้ผมมีแบงค์สองร้อย
เฮ้ยนี่เขาตังใครมาวาง
เพิ่งตังพี่กบทีละคน ไม่เพิ่งเก็บทีละคนจำไม่ได้
ไม่เป็นไรก็อยู่อยู่ที่ใจอยู่ที่ใจใครไม่ให้ก็
สองเหรอ
เฮ้ยโอ้เฮ้ยเอาไปเดียวก็พอแล้ว
ติดติดติดเป้ง
เกมเนี่ยของเพื่อนผม
อ่าครับผมป่ะ
เพื่อนหนึ่งพันกันเลย
เกลียดจริงๆนะครับการลงขันเนี่ย
ไงน้องแบงค์พันมาน้องแบงค์พัน โอ้แบงค์พันลงกันไม่ได้เหรอไปแบ่งกันไปลงกับคิมไป ลงกับคิม
อายุน้อยแต่พกแบงค์พันนะ
ไปสุดท้ายในชีวิตแล้วเนี่ย
ชีวิตจริงเปล่าไอ้คิมไอ้ก๊อตก่อนแล้วกันเดี๋ยวก๊อตมึงให้คิมแล้วกัน
อุ้ยสองคนนี้มาแบงค์พันเลยเหรอ
มันดูโอ้แบงค์พัน
มาพันเดียวอ่ะ
โอ้ย
มีพันเดียวนั้นพันสุดท้าย
ถือว่าสุดยอดมาก
ของพี่เต้
บ้าไม่ใช่แล้วผิดผิดผิด
มุ้ยสตัน
อะไรวะพี่ก็เชื่อผมนะโอ้โหไม่ได้คิดเลยไม่ได้คิดเลย
มามามามีอารมณ์เลยมีก็ลง
แปดร้อย
มันแบงค์พันมาเดียวประจำเลย
มาแล้วนิสัย
เมื่อกี้ให้ให้คิมไปเท่าไหร่
หกร้อยไงก็คิม
หกร้อยเหลือเหลือว่าเหลือทอนเหลือเหลือแปดนะแปดนะ
เต้และลูก
เป็นไงบ้างครับพี่เต้วันนี้
อ่ารู้สึกว่าพวกเราจะชอบกันนะครับ นะ
ผม